ศิวนันค์มีดหมอสวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้ก็เจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ค่ะวันนี้จะนำมีดหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์มาให้ทุกท่านได้ชมกันนะคะ ค่ะ เรามารับชมความสวยงามของมีดกันเลยนะคะ ค่ะด้ามงาฝักไม้ค่ะ สวยงามค่ะ ค่ะ ไม้ก็เป็นไม้พยุงนะคะ ค่ะ สวยงามมากค่ะ ขนาดเจ็ดนิ้วครึ่งรวมด้ามและฝักนะคะ เฉพาะใบสี่นิ้วครึ่งค่ะ ค่ะ ค่ะ สวยงามค่ะ เรามารับชมความสวยงามของใบมีดกันนะคะ ค่ะ สวยงามมากค่ะ ลายน่องสิงนะคะ ด้ามและกันแน่นค่ะ ค่ะ สวยงามค่ะ เหล็กเก่าบ้านๆเลยนะคะ ท่านไหนที่มองหาก็ทักทายกันเข้ามาที่ ศูนย์ หก สาม หนึ่ง สาม เก้า สี่ แปด เก้า เจ็ด ได้นะคะ ค่ะ ศิวนันค์มีดหมอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณค่ะ